ผมตระหนักดีว่าบางครั้งความแข็งกร้าวของผมนั้นทำให้ผมต้องเสียเพื่อนเสียมิตรแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ผมต้องแลกเพื่อจะทำสิ่งต่างๆที่จำเป็นสำหรับประเทศให้เกิดขึ้นให้ได้ วันนี้ขอให้ทุกคนได้เข้าใจความตั้งใจของผมนะครับ
จากบทคำแถลงตอนหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกมายอมรับถึงความแข็งกร้าวของตัวเอง ทำให้ที่ผ่านมาต้องเสียเพื่อนและเสียมิตร แต่ก็เป็นสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าจำเป็นที่ต้องแลกเพื่อทำสิ่งที่จำเป็นของประเทศให้เกิดขึ้นให้ได้ จากประเด็นที่เกิดขึ้นทำให้หลายฝ่ายโฟกัสไปที่เส้นทางชีวิตของพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเพื่อนทางการทหาร เพื่อนทางการเมือง เพื่อนทางการบริหารประเทศ ที่พลเอกประยุทธ์ต้องเสียไปจากการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตลอดระยะเวลา แปด ปีเต็ม เนชั่นสุดสัปดาห์รวบรวมกลุ่มเพื่อนประยุทธ์ ห้า กลุ่มที่น่าสนใจดังนี้ เพื่อนชุดแรกเป็นเพื่อนที่ใช้งานในยุคแรกของรัฐบาลคสช.ประกอบด้วย หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล อดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ นายณรงค์ชัยอัครเสนี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายสมหมายภาษี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรมณฑ์ผาสุกวนิช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นทีมเศรษฐกิจที่เข้าไปทำงานในรัฐบาลหลังเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยขณะนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องการฟื้นฟูความเชื่อมั่น จึงใช้บริการของทีมหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธร เนื่องจาก connection ของแต่ละคนอยู่ในลำดับต้นๆ เพราะต่างมีประสบการณ์การทำงานด้านการเงินและการคลังมานานหลายสิบปี แต่สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็ต้องปลดทีมหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรแบบไร้เยื่อใย ทำให้เกิดความหมางใจกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีระยะหนึ่ง เพราะหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเป็นเพื่อนสนิทของพลเอกประวิตรมานานเช่นกัน ขณะที่เพื่อนพลเอกประยุทธ์ชุดสองเป็นเพื่อนกลุ่มนายทหารซึ่งเรียนมารุ่นเดียวกันประกอบด้วยบิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเจอปมร้อนการก่อสร้างอุทยานราชภัฏก่อนจะโดนตัดสายสัมพันธ์ในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังมีบิ๊กเต่าพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ซึ่งประสบปัญหาแรงงานต่างด้าว รวมถึงบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารเรือ เจอมรสุมเรือดำน้ำจนโดนลอยแพเช่นกัน ต่อมาในชุดที่สามเป็นเพื่อนที่ร่วมกันสร้างพรรคพลังประชารัฐเพื่อผลักดันให้พลเอกประยุทธ์ก้าวสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีสมัยที่สองประกอบด้วย นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ นายอุตตมะสาวยานนท์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และนายสุวิทย์เมสินทรีย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้ถือเป็นทีมเศรษฐกิจชุดที่สองของรัฐบาลชุดใหม่ หลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง แต่พลเอกประยุทธ์ต้องมาเสียเพื่อนอีกครั้ง เพราะเกมการเมืองภายในพรรคพลังประชารัฐที่ต้องการขับทีมสี่กุมารออกจากพรรคเพื่อเลือกให้พลเอกประวิตรเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ส่วนเพื่อนพลเอกประยุทธ์ชุดที่สี่ ถึงแม้พลเอกประยุทธ์จะยังไม่ปลดพลเอกประวิตรออกจากตำแหน่งในรัฐบาล แต่ในทางใจที่เคยมีให้กัน ก็มีกระแสมาตลอดว่าไม่เต็มร้อยเหมือนเดิม เช่นเดียวกับบิ๊กป๊อต พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ น้องชายแท้ๆของพลเอกประวิตรที่ต้องแยกทางกันเดินกับพลเอกประยุทธ์มาตลอด นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังต้องเสียพวกอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเคยประกาศว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของรัฐบาล แต่ฉากสุดท้ายต้องแตกหักกับพลเอกประยุทธ์ ภายหลังมีกระแสต้องการโหวตคว่ำให้หลุดจากเก้าอี้นายก ในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อนพลเอกประยุทธ์ชุดที่ห้า เรียกว่าเสียทีมซูเปอร์บอร์ดประกอบด้วย นายประสานไตรรัตนวรกุล ประธานตลาดหลักทรัพย์นายวิรไทสันติประภพ อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย นายบรรยงพงษ์พาณิชย์ อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะนายบรรยง เคยออกมาวิจารณ์การทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีเป็นระยะเช่นกัน อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีการเสียเพื่อนกลุ่มเก่า แต่พลเอกประยุทธ์ก็ยังมีเพื่อนเก่าที่เหลือประกอบด้วยบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นพี่ชายที่แนบแน่น รวมถึงพลเอกสิงห์ศึก สิงห์ไพร พลเอกฉัตรชัย สาริกัญญะ และพลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ ซึ่งทั้งสามเป็นสมาชิกวุฒิสภา ที่สำคัญ พลเอกประยุทธ์ยังมีเพื่อนกลุ่มใหม่ประกอบด้วย นายเนวินชิดชอบ ครูใหญ่พรรคภูมิใจไทย นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รวมถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ยังพูดคุยกันตลอดเวลา ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ต้องพิจารณาว่า เมื่อเสียเพื่อนหรือมิตรไปแล้ว จากนี้จะทำอย่างไรในการพลิกฟื้นเพื่อนและมิตรให้เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ เพื่อช่วยเหลือกันฉันเพื่อนต่อเกมการเมืองในวันข้างหน้า